อยู่ที่เหยื่อกับคัน
เฮ้ยนะมีไซส์ด้วยมั้งเนี่ย
อะไรหิน
เฮ้ยใช่
เฮ้ยใช่เว้ยหมึกเว้ย เฮ้ย เอ้ย วันเลฮิวครับโอ้โห ไอ้ เอื้อมเอื้อมมือไป โอ้ ของแน่นอน ครั้งแรกเลยครับทิปรันครับ เอาไม่ยากครับ ไม่ใช่ไม่ยากฟุกครับ เอาครับ ตัวแรกครับบนเรือไตพีทครับ ตัวแรกในชีวิตทิปรันไอ้เท่ฟุกหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองดู โย โอเค เฮ้ย ใช้ได้อ่ะอุ้ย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 กรีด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 กดกดโอ้โหมีกดด้วย ระวังนะจิ๋วไประวังคันหักนะ
เรือเพิ่งจะลอยแรกอย่าเพิ่งเอามาขึ้นเยอะ อย่าเพิ่งเอามาเยอะ
ระวังคันหักนะ ก็ไม่เป็นไรก็จ่ายตังค์เข้าไป
เอาน้ำแข็งไหมพี่ผมจะเทน้ำแข็งฮะ
อ่ะแป๊บนึงอันมันมีน้ำแข็งเต็มเลยครับของผมโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห เฮ้ยอย่าหันมาทางนี้เลยเดี๋ยวมันยิงใส่หน้า โอ้โหเป็นไงตัวแรก จิ๋วนะจิ๋วนะจิ๋วทำไร อะไรนะระดับน้ำยี่สิบ มีปลาหมึกอยู่แปดสิบแปดตัว
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
โอ้ยดำแล้วอะมาแล้วดำแล้ว โอ้โหเอาละครับ หลุมแรกไม้แรกยังไม่ทันทำอะไรเลยครับกินสองตัวแล้วอะ ตั้งท่าถ่ายแล้วนะพี่จิ๋วครับ
กะโหลกกะลาปังโกะไม่เห็นด้านชันสัตว์
กะโหลกกะลาปลาท่องโก
เออ ปลาหมึกแดกปังโกะ
อ๋อเวลาได้แล้วอะไรก็คุยได้ใช่ไหม เวลากินนี่อะไรก็ก็คุยได้แล้วครับ เดี๋ยวสิแล้วสิแล้วสิ
เดียวเดียวเดียว
ลุดลุดขาด
มีแช่งไว้หนวดเดียวด้วย
โอ้ยหนวดเดียวอ่ะ
หนวดเดียวที่ช้อนมาเนี่ยโอ้
ให้ตึงไว้หน่อยนะให้ตึงไว้หน่อย
มามา แม่งมันไม่กอดด้วยนะแม่งยิงเอา
สาวเข้ามาอีกหน่อยดิ
ขอช้อนหลังนะ
ขอบคุณครับ ให้มันมีลูกไม่มีที่อะไรหรอก มาไม่
สายหนวดสายหนวด เอานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลืมไปอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ลงน้ำไม่ได้ โอ้ย
เนี่ยตัวสบิกไปเนี่ยกำลังกิน อ่าเนี่ย
อ่า
เอามาไปเลย
สาวทันทีทันใดเลย
หัวต่อให้ไหล หัว
ผงลาบไม่ใช่ยำผงลาบ เดี๋ยวอันนี้ของใส่ดีกว่าขอดูกิ๊บหน่อย
อืมกิฟเล็กครับ กิฟธรรมดา
มันต้องแบบยาวๆอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่อันนี้เป็นกิฟงานตีกับปลอมธรรมดาพี่ถ้ากิฟทิปรันจะเป็นอีกอย่างหนึง
อ๋อ
ใช่ครับกิฟทิปรันเขาจะจะให้ดู อันนี้งานตีเหยื่อปลอมมันจะมี มันจะมีแบบติ่งยื่นออกมาใช่ไหมถ้าเป็นทิปรันเลยครับมันจะตรงเลย
ครับ อ๋อ
เพื่อที่ให้เราสอดง่ายแล้วก็จะเข้ามาล็อกเลย
อันนี้สอดยากจริง
ใช่ตัวนี้สอดยาก
<laughs> เมื่อกี้สอดยากจริง แต่ของไต่ก็จะไม่ได้ใช้หัวทิพย์นะ ใช้เป็นตุ้ม
ใช่ตะกั่วหยดน้ำครับ
ถ่วง หัวหยดน้ำ นะกินนะเนี่ยมีหลักฐานด้วยนะนี่ อันกี่กรัมเนี่ยสี่สิบห้าสิบ
สี่สิบครับ
อืม
โอเคโยที่ใช้ก็ นี่
อ๋อนี่เลยครับ
ใช่ครับโยบ้านเรานี่แหละแต่มัน
โย
มันมีทริคนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดู เวลาเราจะทำนะ เราก็ตะกั่วใส่เข้าไปก่อนครับ
ใส่ตะกั่วเข้า
ใช่ใส่ตะกั่วเข้าไปก่อนพี่
อ๋อแล้วตัวนี้นำตามหลัง
ใช่แล้วก็ตามเข้าไป แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้บิด
อ๋ออันนี้มันจะบิดใช่ไหม
ใช่มันจะลงไปในน้ำอยู่ในท่านี้นะครับ
อ๋อ
ใช่เวลามันขึ้นลงอ่ะมันจะลงท่านี้มันจะพลิกอย่างนี้ไม่ได้มันจะกลายเป็นนอน
อาจจะกลายเป็นนอน นอนนอนขึ้นนอนลง
ใช่พี่แต่ถ้าเราบิด ห่วงมัน ให้มันตรงอย่างนี้ ตอนนี้มันก็สไลด์ขึ้นลงปกติ
อ๋อ
อ่าอันเนี้ยมันก็จะตรงปกติมันจะไม่นอนแล้วคราวนี้มันจะขึ้นลงปกติแล้ว
อ๋อ ไอตัวนี้ปกติมันกี่กรัมอะฮะ ตัว standard มัน
น่าอยู่ประมาณสิบเอ็ดกรัม
สิบเอ็ดกรัมอันนี้คือเบอร์สามจุดห้า
เบอร์สามครับสามจุดศูนย์
เบอร์สาม สามจุดศูนย์
ใช่สามจุดศูนย์
อ๋อ อ๋ออันนี้คือวิธีเซตครับ
ครับผม
อ่านี่ต้อง
ครับผมแล้วเรามาดูกัน
ตกเป็นตกเป็นลิกเลยเนี่ย <laughs>
ไม่ไหวพี่เมื่อก่อนก็ใช้นี่แหละ เบลลี่ฮิวยามาชิตะโอ้โดนมันสามชุด หมดนะครับค่าเรือหมด
ยิ้มหวานเลย <laughs>
หมดค่าเหยื่อ
โอเค
นี่เห็นไหมพี่ action มันจะมานอนตรงๆ
อ๋อนี่ action นอน